ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ เวทีประกาศรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศเลย แสงสีเสียงอลังการมาก เต็มไปด้วยศิลปินเบอร์ใหญ่
ที่เรารู้จักกันดีทั้งนั้นเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ แต่ท่ามกลางซูเปอร์สตาร์เหล่านั้นเนี่ย กลับมีเด็กผู้หญิงอายุแค่ 13 ปี ยืนอยู่เคียงข้างแบบสมศักดิ์ศรีเลย
อืม ไม่ใช่แค่ศิลปินรับเชิญด้วยนะคะ
ไม่ใช่ครับ แต่เป็นผู้เข้าชิงรางวัลใหญ่ที่สุดในสาขาของตัวเองเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกปรากฏการณ์ของน้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ยแหละครับ กับการเข้าชิงรางวัล Thailand Top Vote 2025 ซึ่งแบบมันมีอะไรที่ซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจกว่าที่เห็นเยอะเลย
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การที่เรามานั่งเชียร์เด็กเก่งคนหนึ่งนะคะ แต่มันเหมือนเป็นภาพเอ็กซเรย์เลย ที่ฉายให้เราเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน
ครับ
ทั้งทิศทางของวงการเพลงลูกทุ่งที่กำลังเปลี่ยนไป พลังของแฟนคลับในยุคดิจิตอล แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย มันกำลังท้าทายนิยามของคำว่าศิลปินมืออาชีพอะค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วมันวัดกันที่อายุหรือว่าวัดกันที่ผลงานกันแน่
ฟังดูมีมิติที่ลึกกว่าแค่เรื่องการแข่งขันเยอะเลยนะครับเนี่ย งั้นก่อนจะไปถึงตัวน้องต้นข้าว ขอเริ่มจากตัวเวทีก่อนเลยครับ หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชื่อ Thailand Top Vote เท่าไหร่ เวทีนี้มันสำคัญยังไง สเกลมันใหญ่แค่ไหนครับ
ต้องบอกว่านี่คือเวทีระดับชาติของจริงเลยค่ะ จากข้อมูลที่เรามีนะคะ ผู้จัดหลักคือ MCOT หรืออสมท
อ๋อ อสมทเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็จับมือกับไปรษณีย์ไทย ซึ่งก็เป็นหน่วยงานระดับประเทศเหมือนกัน การมีสององค์กรใหญ่นี้เป็นโต้โผหลักเนี่ย ก็เป็นการการันตีความน่าเชื่อถือ แล้วก็สเกลของงานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ วันนี้ไม่ใช่รางวัลเฉพาะกลุ่มนะ แต่ตั้งใจให้เป็นเวทีที่สะท้อนเสียงของมหาชนทั่วประเทศจริง ๆ
พอพูดว่าเสียงของมหาชน ขอบเขตของรางวัลมันกว้างแค่ไหนครับ ครอบคลุมแค่วงการบันเทิงหรือเปล่า
กว้างกว่านั้นมากเลยค่ะ และนี่คือจุดที่ทำให้เวทีนี้น่าสนใจมาก ๆ คือมีรางวัลถึง 8 สาขาใหญ่ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ T-pop หรือลูกทุ่งนะคะ แต่ไปไกลถึงอินฟลูเอนเซอร์ นักกีฬา แบรนด์สินค้าที่คนชอบ
โห
ไปจนถึงสถานที่ท่องเที่ยว หรือแม้แต่หน่วยงานภาครัฐก็มีชื่อให้โหวตด้วยค่ะ
ครบวงจรขนาดนั้นเลย เหมือนทำโพลความนิยมของคนไทยทั้งประเทศเลยนะครับเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วอะไรคือจุดที่สำคัญที่สุดในกระบวนการคัดเลือกครับ
จุดที่โหดที่สุดเลยนะคะ คือในแต่ละสาขาเนี่ยคณะกรรมการจะคัดเลือกผู้เข้าชิงจากรายชื่อเป็นร้อยเป็นพัน ให้เหลือแค่ 5 ชื่อสุดท้ายเท่านั้นค่ะ
แค่ 5 ชื่อ
ใช่ค่ะ การมีชื่อติด1ใน 5 ได้นี่คือต้องเป็นที่สุดของที่สุดในสายงานนั้นๆ ในปีนั้นจริง ๆ ไม่มีคำว่าฟลุกเลย
เข้าใจแล้วครับว่าแค่มีชื่อเข้าชิงก็ถือเป็นเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่มาก งั้นพอเราเจาะจงมาที่สาขาของน้องต้นข้าว สุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปี ซึ่งเป็นสาขาหลักด้วย คู่แข่งของเธอเป็นใครบ้างครับ คงจะเป็นศิลปินรุ่นใหม่ๆ ที่แจ้งเกิดมาพร้อม ๆ กันใช่ไหมครับ
นี่แหละค่ะ คือประเด็นที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามองเรื่องนี้อย่างจริงจังเลย เพราะคู่แข่งของเธอไม่ใช่ศิลปินรุ่นเดียวกันเลยแม้แต่คนเดียว
หรือครับ มีใครบ้างครับ คนนี้ก็มาจากเวทีประกวดเหมือนกัน แต่ตอนนี้เป็นศิลปินแม่เหล็กไปแล้ว
ใช่ค่ะ แฟนคลับทั่วประเทศเลย คนที่ 2 C2 ก้านต่องทุ่งเงิน นี่คือเบอร์ใหญ่จากแกรมมี่โกลด์เลยนะคะ
ค่ายเพลงลูกทุ่งที่ใหญ่ที่สุดของไทย
ถูกต้องค่ะ คนที่ 3 C3 นันอนันต์ แชมป์จากเวทีไมค์ทองคำขวัญใจมหาชนตัวจริงเลยคนนี้ และคนสุดท้าย C4 เมนทิชา อีกหนึ่งศิลปินรุ่นใหม่ที่ผลงานมาแรงมาก ๆ ในปีนี้ค่ะ
โห เดี๋ยวนะครับ นี่มันรุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยนี่นา แต่ละคนคือศิลปินอาชีพเต็มตัว มีค่าย มีเพลงฮิต มีฐานแฟนคลับที่สั่งสมมานานมาก การที่เด็กอายุ 13 ปีถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มนี้ได้ มันเลยเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดามากๆเลยนะครับ
ไม่ธรรมดาอย่างยิ่งค่ะ และต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะว่า นี่ไม่ใช่สาขาดาวรุ่งหรือเยาวชนดีเด่น
ครับ
แต่มันคือสาขาหลักที่ใหญ่ที่สุด ศิลปินแห่งปี ซึ่งมันตีความได้เลยว่า คณะกรรมการไม่ได้มองเธอในฐานะเด็กเก่ง แต่มองว่าผลงานและ Impact ที่เธอสร้างตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ย มันอยู่ในระดับเดียวกับศิลปินรุ่นพี่เหล่านี้อย่างเท่าเทียมกันเลย
ซึ่งมันก็พาเรามาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดเลยว่า เด็กอายุ 13 คนนี้ทำอะไรมา เส้นทางของเธอเป็นยังไง ถึงได้ก้าวมาถึงจุดนี้ได้ครับ
ถ้าจะให้พูดถึงจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนทั้งประเทศรู้จักเธอแบบปฏิเสธไม่ได้เลย ก็ต้องย้อนกลับไปที่เวทีประกวดดวลเพลงชิงทุนค่ะ
อ๋อ รายการนั้น
ใช่ค่ะ แต่เธอไม่ได้แค่เข้าร่วมประกวดแล้วก็หายไปเหมือนผู้เข้าแข่งขันส่วนใหญ่นะคะ
แต่เธอสร้างสถิติที่น่าทึ่งเอาไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เธอเป็นราชินีแชมป์ครองตำแหน่งยาวนานถึง 68 สมัยติดต่อกัน
68 สมัย
ค่ะ แล้วตัวเลข 68 สมัยนี้มันมีความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่นะคะ
ยังไงครับ ช่วยขยายความหน่อยครับ
ลองนึกภาพตามนะคะ 68 สมัยคือการต้องขึ้นเวทีแข่งขันภายใต้ความกดดันของการถ่ายทอดสดทั่วประเทศทุกสัปดาห์ เป็นเวลาเกือบปีครึ่งเต็มๆเลยอะ
โหดมาก
ค่ะ การชนะครั้งแรกอาจจะมาจากพรสวรรค์ แต่การป้องกันแชมป์ได้ยาวนานขนาดนี้ มันคือการพิสูจน์มาตรฐาน ความสม่ำเสมอ แล้วก็สภาพจิตใจที่แข็งแกร่งเกินวัย ซึ่งเป็นคุณสมบัติของมืออาชีพระดับสูงเท่านั้น มันคือการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า นี่คือของจริงที่ยืนระยะได้ ไม่ใช่ของปลอมที่มาแล้วก็ไป
เป็นการเปิดตัวกับคนทั้งประเทศที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย แล้วหลังจากนั้นกระแสจากหน้าจอทีวีมันถูกส่งต่อไปยังโลกออนไลน์ยังไงบ้างครับ
ถูกต้องค่ะ ความสำเร็จจากรายการทีวีมันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีเลยที่ส่งต่อไปยังโลกโซเชียลมีเดีย ซึ่งกลายเป็นสมรภูมิหลักของศิลปินยุคนี้ไปแล้ว ข้อมูลที่เรามีก็ชี้ชัดเลยว่า น้องต้นข้าวกลายเป็นศิลปินลูกทุ่งรุ่นใหม่ที่มีกระแสในโซเชียลสูงที่สุดคนหนึ่งเลยค่ะ
ครับ
คลิปเพลงของเธอกลายเป็นไวรัล ยอดวิวหลายล้านเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
แล้วพลังที่ว่านี่มันวัดผลเป็นรูปธรรมได้ขนาดไหนครับ หรือเป็นแค่ยอดวิวเฉย
มีตัวอย่างที่ชัดเจนมากค่ะ คือตอนที่เธอเข้าชิงรางวัลของไทยรัฐอวอร์ด มีข้อมูลที่น่าทึ่งมากคือ เธอเคยได้คะแนนโหวตในสาขาของตัวเองสูงเกิน 80%
80%หมายความว่าคะแนนโหวตเกือบทั้งหมด เทไปที่เธอคนเดียวเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ชนะคู่แข่งคนอื่นๆ แบบขาดลอยเลย ตัวเลขนี้มันบอกเราได้ชัดเจนเลยว่า ฐานแฟนคลับของเธอไม่ใช่แค่กลุ่มคนที่ชื่นชมผลงานเงียบๆแต่เป็นเหมือนกองทัพ หรือชุมชนออนไลน์ที่มีความพร้อม มีการจัดตั้งและพร้อมที่จะสนับสนุนศิลปินของตัวเองอย่างจริงจังและเป็นระบบมาก
เข้าใจแล้วครับ คือมีทั้งฝีมือที่พิสูจน์แล้วจากเวทีประกวด มีทั้งกองทัพแฟนคลับที่แข็งแกร่งในโลกออนไลน์ แล้วในโลกความเป็นจริงล่ะครับ การยอมรับในเชิงพาณิชย์เป็นยังไงบ้างมีคนจ้างงานไหม
จุดนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ เพราะข้อมูลระบุว่าคิวงานของเธอแน่นมาก บางวันต้องวิ่งรอกถึง 2 งาน
โอ้โห
ซึ่งนี่คือดัชนีชี้วัดการยอมรับในเชิงพาณิชย์ที่ชัดเจนที่สุดแล้ว การที่ผู้จัดงานยอมจ่ายเงินเจ้า นั่นแปลว่าเขาเชื่อว่าชื่อของต้นข้าวสุปรียา สามารถขายบัตรได้ มีคนอยากมาดูจริง ๆ ไม่ใช่แค่กระแสในอินเทอร์เน็ต
ทุกอย่างมันมาเชื่อมต่อกันพอดีเลย ทั้งความสามารถที่พิสูจน์แล้วจากการเป็นแชมป์ 68 สมัย พลังของชุมชนแฟนคลับที่แข็งแกร่งในโลกออนไลน์ แล้วก็การยอมรับในเชิงพาณิชย์จากคิวงานที่แน่นเอียด มันก็ให้คำตอบได้เลยว่าทำไมชื่อของเธอถึงได้เข้ามาอยู่ในลิสต์ 5 คนสุดท้ายได้อย่างสมศักดิ์ศรี
มันคือส่วนผสมที่ลงตัวของ 3 ปัจจัยนี้เลยค่ะ ซึ่งมันก็นำเรามาสู่สนามรบสุดท้าย นั่นคือ แล้วจะตัดสินผู้ชนะกันยังไง ในเมื่อแต่ละคนก็มีจุดแข็งที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
นั่นสิครับ ในเมื่อเธอต้องเจอกับศิลปินรุ่นใหญ่ที่มีแฟนคลับสะสมมาเป็น 10 10 ปี ดูเผินๆแล้วเหมือนเป็นไปไม่ได้เลยที่จะชนะ กลไกการตัดสินของเวทีนี้มีอะไรพิเศษที่อาจจะทำให้เธอมีโอกาสบ้างไหมครับ
นี่คือจุดที่น่าจะเรียกได้ว่า เป็นตัวเปลี่ยนเกมของการแข่งขันครั้งนี้เลยค่ะ กลไกการโหวตของ Thailand Top Vote เขาให้โหวตผ่านแอปพลิเคชันชื่อพร้อมโพสต์ของไปรษณีย์ไทย
อ๋อ พร้อมโพสต์
ใช่ค่ะ แต่มีเงื่อนไขสำคัญ 2 ข้อคือ 1. เป็นระบบโหวตฟรี และ 2. โหวตได้แค่วันละ 1 ครั้งเท่านั้นต่อ 1 บัญชี
โหวตฟรี วันละครั้ง เดี๋ยวนะครับ ปกติรางวัลแบบนี้มักจะเปิดให้โหวตได้ไม่อั้น หรือใช้เงินซื้อโหวตได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แต่นี่คือสิ่งที่ทำให้เวทีนี้แตกต่าง เพราะการออกแบบระบบแบบนี้ มันทำให้การแข่งขันครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องของใครมีเงินมากกว่ากันเพื่อทุ่มซื้อซิมการ์ดหรือซื้อโหวต แต่มันคือการวัดความเหนียวแน่น ความขยันและวินัยของฐานแฟนคลับล้วนๆเลยค่ะ
แต่ผมยังสงสัยอยู่นะครับว่า ระบบแบบนี้มันจะวัดผลศิลปินที่ดีที่สุดได้จริง ๆ เหรอ หรือมันจะกลายเป็นแค่การแข่งขันว่าใครมีแฟนคลับที่ จะว่าไปก็คือว่างที่สุด หรือมีวินัยในการเข้าแอปมากดโหวตทุกวันได้มากกว่ากัน มันอาจจะไม่ได้สะท้อนคุณภาพผลงานเพลงจริง ๆ ก็ได้นะครับ
จริงแล้วมันไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างคุณภาพกับความขยันนะคะ แต่มันคือการต่อสู้กันระหว่างวัฒนธรรมแฟนคลับสองยุค ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
วัฒนธรรมแฟนคลับสองยุคขยายความหน่อยครับ
คือศิลปินรุ่นใหญ่อาจจะมีฐานแฟนคลับที่กว้างขวางทั่วประเทศ เป็นกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อสูง พร้อมจะสนับสนุนด้วยการซื้ออัลบั้ม ซื้อบัตรคอนเสิร์ต แต่นั่นคือการสนับสนุนแบบpassive คือรักนะ แต่ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์รายวันแต่ศิลปินรุ่นใหม่อย่างต้นข้าว
ครับ
แฟนคลับของเธออาจจะมีจำนวนน้อยกว่า แต่เป็นแฟนคลับยุคดิจิตอลที่มีการรวมกลุ่มกันอย่างเหนียวแน่นในโลกออนไลน์ มีการสื่อสารกันตลอดเวลา และพร้อมที่จะเปลี่ยนความรักให้กลายเป็นการกระทำที่จับต้องได้ทุกวัน หรือที่เรียกว่า active engagement ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือมันเป็นการต่อสู้กันระหว่าง พลังมวลชนแบบกว้างแต่ไม่ลึกกับพลังของชุมชนแบบลึกแต่ไม่กว้างสินะครับ
ใช่เลยค่ะ ประกอบกับระยะเวลาการโหวตที่เรานานมาก คือเปิดโหวตตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ยาวไปจนถึง 25 มกราคม 2569 เกือบ 2 เดือนเต็มๆ
โอ้โหยาวมาก
ค่ะ มันเลยไม่ใช่การวิ่งแข่ง100 เมตร แต่เป็นการวิ่งมาราธอน ชัยชนะจึงขึ้นอยู่กับว่าศิลปินคนไหนสามารถกระตุ้นให้ชุมชนของตัวเองมีวินัยพอที่จะเข้ามาโหวตได้ทุกวันไม่เคยขาด ตลอดระยะเวลา 2 เดือนนี้ มันคือการวัดความผูกพันและความทุ่มเทที่แท้จริง ซึ่งระบบนี้อาจจะเอื้อให้กับศิลปินที่มีฐานแฟนคลับแบบใหม่มากกว่าก็เป็นได้
น่าสนใจมากครับ กลายเป็นว่ารางวัลนี้ไม่ได้วัดแค่ตัวศิลปิน แต่กำลังทดสอบประสิทธิภาพของฐานแฟนคลับ แต่ละรูปแบบไปในตัวด้วย และถ้าสมมติว่าน้องต้นข้าวทำได้สำเร็จคว้าแชมป์ขึ้นมาจริง ๆ มันจะส่งผลกระทบอะไรบ้างครับ ความหมายของชัยชนะครั้งนี้มันจะอยู่ตรงไหน
ถ้าเกิดขึ้นจริงนะคะ ในระดับบุคคลชัดเจนเลยว่ามันคือการสร้างประวัติศาสตร์ เธอจะกลายเป็นศิลปินเด็กที่สุดที่เคยคว้ารางวัลใหญ่ในสาขานี้ และที่สำคัญกว่าถ้วยรางวัล คือมันจะกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ทรงพลังมาก ๆ ให้กับเด็ก ๆ ทั่วประเทศ
เป็นแรงบันดาลใจในแง่ไหนครับ
อย่างน้องต้นข้าวที่มาจากต่างจังหวัดอย่างกาญจนบุรี ไม่ได้มีต้นทุนทางสังคมสูงส่งอะไร แต่ถ้าคุณมีความสามารถจริง มีความมุ่งมั่น และรู้จักใช้เครื่องมือในยุคดิจิทัลให้เป็นประโยชน์ คุณก็สามารถก้าวขึ้นมายืนบนเวทีเดียวกับมืออาชีพระดับประเทศได้เหมือนกัน
ครับ
มันเป็นการทำลายกำแพงความคิดที่ว่าเด็กก็คือเด็ก หรือต้องมีเส้นสายลงไปเลย
แล้วในภาพที่ใหญ่กว่านั้นล่ะครับ ในมุมของอุตสาหกรรมเพลงลูกทุ่งทั้งหมด ชัยชนะของเธอจะส่งสัญญาณอะไรบ้าง
ถ้าเธอชนะนะคะ มันจะเป็นเหมือนหมุดหมายสำคัญที่ปักลงไปในประวัติศาสตร์วงการเพลงลูกทุ่งไทยเลยค่ะ ว่าวงการกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่อย่างเป็นทางการ
ยุคใหม่ที่ว่านี้หน้าตามันเป็นยังไงครับ
มันคือยุคที่เส้นทางการเป็นศิลปินไม่ได้ถูกผูกขาดโดยค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ ที่เป็นผู้คุมประตูหรือ gatekeeper อีกต่อไป
อ๋อ
ในยุคเก่าถ้าคุณไม่ได้เซ็นสัญญากับค่ายใหญ่ โอกาสที่จะโด่งดังระดับประเทศนั้นแทบจะเป็นศูนย์ แต่ชัยชนะของต้นข้าวจะพิสูจน์ให้เห็นว่า เส้นทางสายใหม่มันใช้ได้ผลจริงและทรงพลังไม่แพ้กัน นั่นคือเส้นทางที่แจ้งเกิดจากเวทีประกวดทางทีวี แล้วใช้พลังของโซเชียลมีเดียสร้างฐานแฟนคลับของตัวเองขึ้นมาโดยตรง โดยไม่ต้องผ่านตัวกลาง
เป็นการยอมรับอย่างเป็นทางการเลยนะครับ ว่าโมเดลนี้คืออนาคตของวงการ
ใช่ค่ะ
ฟังดูแล้วเรื่องราวของน้องต้นข้าวในปีนี้มันครบเครื่องจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่การเป็นม้ามืดที่ก้าวเข้ามาอยู่ในลิสต์ผู้เข้าชิง ไปจนถึงการเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของวงการเพลงทั้งระบบเลย
ใช่ค่ะ มันคือการเดินทางที่น่าทึ่งของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ใช้ความสามารถและความสม่ำเสมอเป็นใบเบิกทาง ใช้พลังของแฟนคลับยุคใหม่เป็นแรงขับเคลื่อน จนพาตัวเองมาอยู่ในจุดที่ผลแพ้ชนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับอำนาจเงิน หรืออิทธิพลของค่ายเพลง แต่ขึ้นอยู่กับความรักและความทุ่มเทของแฟนๆ ผ่านระบบโหวตที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนอย่างแท้จริง
ซึ่งการเดินทางครั้งนี้มันน่าติดตามไปจนถึงวันประกาศผลเลยนะครับ แต่ขณะที่เราคุยกันถึงภาพที่สวยงามของชัยชนะ ความเป็นแรงบันดาลใจหรือการเปลี่ยนแปลงวงการ ผมก็อดคิดถึงอีกด้านหนึ่งของเหรียญไม่ได้เหมือนกัน
อีกด้านหนึ่งที่ว่านั้นคืออะไรคะ
คือไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ตาม การที่เด็กอายุ 13 ปีคนหนึ่งสามารถเดินทางมาได้ถึงจุดนี้ มันก็น่าทึ่งและถือเป็นชัยชนะในตัวเองไปแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้เราต้องตั้งคำถามที่สำคัญมากๆกลับไปที่สังคมเหมือนกัน
คำถามที่ว่า
คำถามที่ว่าการที่เราผลักดันและวางความคาดหวังระดับประเทศ ไว้บนบ่าของเด็กคนหนึ่งที่อายุยังน้อยขนาดนี้ มันโหดหมแค่ไหน ความกดดันของการต้องเป็นศิลปินมืออาชีพเต็มตัวตั้งแต่อายุ 13 ปี การต้องแบกรับความหวังของแฟนคลับนับแสน การต้องแข่งขันกับผู้ใหญ่ในวงการ มันมีราคาที่ต้องจ่ายเป็นอะไรบ้างที่เราอาจจะมองไม่เห็น นี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่เราทุกคนต้องช่วยกันขบคิดต่อนะครับ หลังจากที่ได้เห็นเส้นทางอันน่าทึ่งของเธอในวันนี้ครับ